ห้ามให้ใครเข้ามาใกล้จนกว่าพวกเราจะตรวจสอบเสร็จแล้ว
เข้าใจแล้วครับ
ไม่เหลืออะไรเลย ทั้งๆที่อีกนิดเดียวแท้ๆ
ฮะ
もう戻れないあの日々を恋焦がれていても、もう一つだけ残された道があるとしたら、そうここにある想いの火を胸に灯せばいい。朝日の夕闇に満ちゆく光を、黎明の地三日月濡れた明け星、時が巡っても心の奥で呼んでいる。遥か彼方で鳴り響く声、信じてちぎり貫く長い夢の瞬きをこの身に刻んで、明けゆく空に心向ければ痛みの意味に気づくだろう。色あせない輝きを抱いて黒き闇へ歩き出すよ。
แล้วเรื่องการหายตัวไปของคุณโคโดล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ายังไม่เจอศพ คิดว่าคงจะยังมีชีวิตอยู่แต่ว่า
ช่วงนี้เห็นเขาเข้าออกกองบัญชาการอยู่บ่อยๆ อาจจะถูกสงสัยว่าเป็นพวกเดียวกันกับพวกเรา แล้วถูกพวกชาตินิยมโจมตีเข้าก็ได้นะครับ
อย่างนี้นี่เอง
แต่ว่าดูเหมือนเรื่องน้ำอมฤตที่เป็นคำสั่งโชกุนนั้นหลุดออกไปหรือไม่ คงต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะ
นั่นสินะ แต่ยังไงก็ตามให้การตามหาคุณโคโดน่ะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แล้วก็คุณคอนโด
ฮะ
เกี่ยวกับคุณเซริซาวะน่ะ คิดจะทำยังไงกับคำสั่งของตระกูลไอทัตสึกันล่ะ
ทำไมไม่ให้เขาลงจากตำแหน่งหัวหน้าล่ะครับ
เรื่องแบบนั้นน่ะคิดว่าชายคนนั้นจะยอมอย่างนั้นเหรอ
ข้าจะลองไปพูดกับคุณเซริสวะดู
นี่นี่ เรื่องพูดกันเนี่ยมันก็ตั้งกี่ครั้งแล้วล่ะ แล้วคนที่หยุดทุกเรื่องก็คือเขานั่นแหละ
แต่ว่าเขาก็เป็นสหายนักรบที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ถ้าอธิบายด้วยเหตุผล ต้องฟังอย่างแน่นอน
อื ตอนที่สิบเอ็ด มวลดอกไม้ยามคืนเดือนหงาย
เอาเลือดมา คุณนี่มีคอข้าคอข้ามันร้อนเหลือเกิน
รอก่อน ข้าจะยาพวกเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ อย่าโวยวายมันต้องผสมยาสักนิด ยืนนิ่งๆแล้วก็อ้าปากซะ เอาเนี่ยดื่มน้ำไป รู้แล้วนะ จะทำให้เดี๋ยวนี้ เพราะงั้นรอก่อน เมื่อเริ่มเกิดความกระหายถ้าให้ยานี้ไปก็จะประคองสติของมนุษย์ไว้ได้อย่างนั้นเหรอ
ได้โปรดช่วยกันด้วยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปข้าทนไม่ไหวแน่ ช่วยด้วย
อดทนอีกหน่อย ไว้ข้าจะปรุงยาที่ดีกว่าเดิมมาให้อีก
คุณอิมิคุณอิมิ
คุณนี่มี คุณนี่มีคุณนี่มี
ดูจากสภาพจากพวกนั้นแล้วคงจะพาไปด้วยไม่ได้แล้วนะ
แหมนายท่านแล้วก็
อืมดื่มอีกหน่อยนะเจ้าค่ะ
ดื่มเยอะๆสิคะ
ค่ะ อืม เชิญทางนี้ค่ะ
อ๋อฮะ
ทำให้รอซะแล้วสินะ
ไม่หรอกครับข้าเองก็เพิ่งจะมาเหมือนกันนะ
ขอโทษที่ให้รอค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ
อ่าไม่ละโทษทีนะแต่ช่วยออกไปก่อนจะได้ไหม
อ๋อค่ะ ได้สิคะ
เออ เชิญตามสบายค่ะ
ความจริงแล้ว ที่ข้าเรียกท่านมาในวันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับอนาคตของชินเซนกุมิ
ออกมาย่านโคมแดงทั้งทีแทนที่จะดื่มก่อนก็มาพูดเรื่องงานเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยแหมใจร้อน
เออคือเออเออ
ช่างทึมจริงๆนะเนี่ย
เออคือเรื่องนั้นมัน เออต้องขอโทษด้วยครับ เชิญเลย
<laughs> ไม่คิดจะเรียกแกอิโกะเลยอย่างนั้นเหรอ
เออคือ คุณเซริสวะ พวกเราได้รับแต่งตั้งนามให้คือชินเซนกุมิ แล้วก็ได้รับมอบหน้าที่ให้ลาดตระเวนในเขตเกียวโตอย่างเป็นทางการแล้วด้วย
แล้วมันยังไงล่ะ
พวกเรามีหน้าที่รักษาความสงบ เพราะงั้นท่าทีที่ไม่ดีไม่งามไร้ซึ่งจรรยาบรรณคงทำไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
โอ้
เพื่อที่จะให้ผู้คนเห็นว่าต่างจากที่ผ่านมาคงต้องให้คุณเซริสวะลงจากตำแหน่งหัวหน้าเท่านั้นครับ
ทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาบอกกับข้าล่ะ
อ่าฮะ
ถ้าตระกูลไอทสึต้องการให้เจ้าเป็นหัวหน้าคนเดียวแล้วก็นี่ก็เป็นความปรารถนาของพวกเจ้าทั้งหลายอยู่แล้วไม่ใช่หรือยังไง
ข้าคิดว่าเพราะมีข้ากับคุณเซริสวะอยู่ด้วยกันจึงจะชักนำชินเซนกุมิให้เดินหน้าต่อไปได้ครับ ก็จริงอยู่ที่เราขัดแย้งกันบ้างแต่ข้าก็ซาบซึ้งในตัวคุณเซริสวะครับ เพราะอย่างนั้น
นั่นไม่ใช่คำพูดไว้ให้ที่จะเจรจากับคนอื่นหรอกนะ
เอ๊ะ
ถ้าเป้าหมายของเจ้าเป็นเพียงโรงฝึกเล็กๆก็คงจะได้อยู่หรอกแต่นั่นไม่ใช่คำพูดของขุนนางที่รับใช้เจ้านายเลยแม้แต่นิดเดียว
เออคือ ข้าเองรู้ดีว่าตัวเองยังมีข้อบกพร่องในฐานะหัวหน้าอยู่ครับแต่ว่าโทชินะ โทชิ เขาเชื่อในความเป็นไปได้ในตัวข้าอยู่ เพราะอย่างนั้น
รู้เหตุผลไหมว่าทำไมฮิจิคาตะถึงได้เคารพในตัวเจ้านักนะ
เออ เออ
ผู้ชายคนนั้น มองเห็นความฝันในตัวของเจ้ายังไงล่ะ ความฝันและความหวังที่จะได้อยู่เยี่ยงนักรบเขาฝากมันไว้ในตัวของเจ้า แต่ว่าสิ่งนั้นจะนำพาความเจ็บปวดมาให้เจ้าในสักวันหนึ่ง
นั่นหมายความว่ายังไงล่ะครับ
ก็ตามที่พูดนั่นแหละ ถ้ายังเป็นหัวหน้าชินเซนกุมิต่อไปแล้วก็ เจ้าจะต้องถูกความเกลียดชังจากพวกรักชาติถาโถมใส่อย่างแน่นอนเจ้ามีความอดทนมากพอที่จะแบกรับเอาไว้ไหมล่ะ
ข้าเตรียมใจไว้แล้วครับ ว่าจะทำให้ชินเซนกุมิยิ่งใหญ่ให้ได้ถ้านั่นเป็นความฝันที่ทุกคนฝากมันไว้ในตัวข้าแล้วแล้วก็ ข้าจะยืนเคียงข้างโทชิแล้วก้าวไปข้างหน้าครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้น เลิกคุยเรื่องเคร่งเครียดกันแค่นี้ดีกว่า
อ่าฮะ
นี่เข้ามาหน่อย
ต้องการอะไรเพิ่มเหรอคะ
เรียกเกอิโกะเข้ามา
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณเซริสวะเรื่องที่จะพูดยังไม่จบนะครับ
เออคือว่า
เร็วเข้าไปเรียกมา
เออค่ะ
คุณเซริสวะได้โปรดสัญญาว่าจะเปลี่ยนการกระทำด้วยครับคุณเซริสวะ
คุณฮิรามะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ
อ๋อขอบใจมากนะ เอออันที่จริง อิบุกิคุงช่วยนำเหล้าตรงนั้นไปให้นายท่านหน่อยจะได้ไหมรบกวนหน่อยนะ
อ๋อ ได้สิ
เลิกคิดที่จะฆ่าข้าแล้วอย่างนั้นลงเลย
อ๋อ
ก็ไม่แย่เท่าไหร่นักถ้าต้องตายด้วยมือของเจ้านะ
น่าเสียดายจังเลยนะ ที่พลาดโอกาสฆ่าท่านไปก่อนหน้านี้ ข้าตัดใจไปแล้วล่ะ
งั้นเหรอ
ก็แล้วทำไมถึงได้เก็บผู้หญิงที่คิดจะฆ่าตัวเอง ไว้ข้างกายแบบนี้ล่ะเจ้าคะ
มนุษย์เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องตายอยู่ดี ต่างกันที่จะตายช้าหรือตายเร็วมันก็เท่านั้นเอง อีกอย่างหนึ่งก็เพราะเจ้าดูคล้ายยังไงล่ะ
ดูคล้ายเหรอ
ผู้หญิงที่ข้าตกหลุมรักคนแรก ละมั้ง ไม่สินางก็เป็นคนสุดท้ายด้วยเหมือนกัน
เป็นคนแบบไหนเหรอคะ
นางเป็นคนที่ถูกรังเกียจ และถูกปฏิบัติราวกับไม่มีตัวตน แต่ก็พยายามที่จะมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่
แล้วผู้หญิงคนนั้นไปไหนซะแล้วล่ะคะ
ตายไปนานแล้ว ด้วยโรคร้ายที่นางจำข้าว่าเป็นใครนางเป็นใครที่ไหนอะไรไม่ได้เลย หลังจากที่นางตายไปได้สองสามปี ข้าก็ป่วยเป็นโรคเดียวกันกับที่นางเป็น คงเป็นเรื่องปกติที่คนเราต้องกลัวโรคร้าย แต่ว่าข้ากลับรู้สึกดีใจเหลือเกิน รู้ไหมเพราะอะไร ข้าจะได้อยู่จนถึงวาระสุดท้ายเช่นเดียวกับนางยังไงล่ะนั่นเป็นสิ่งที่ข้าคิด <laughs>
อ๋อ
แม้ว่าข้าจะรู้ดีว่านางรังเกียจยังไงที่คิดแบบนี้ ไม่มีทางที่คนอย่างข้าจะได้ขึ้นสวรรค์อย่างนางแน่นอน เพราะผู้หญิงที่ข้ารักคนแรก เป็นแบบนั้นทำให้ข้าเริ่มเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าความจริงนั้น เกิดจากการหยั่งรากลึกลงไปขณะที่ปลายยอดได้โผล่พ้นโคลนตมออกมานั่นเป็นความเชื่อของข้า ดอกไม้ที่ผลิบาน ออกจากโคลนตม เหมือนดัง ดอกบัวยังไงล่ะ
เรียวโนสุเกะ
อ๋อ
เห็นคุณนิอิมิบ้างไหม
ไม่นะ วันนี้ยังไม่เห็นเลย มีอะไรเกิดขึ้นกันเหรอ
หายไปนะสิ
เอ๋
หายตัวไปพร้อมกับน้ำอมฤตน่ะ
ว่าไงนะ
ก็คิดอยู่แล้วละว่าเดี๋ยวจะต้องทำอะไรแน่ แต่ไม่นึกเลยว่าจะหายไปพร้อมกับน้ำอมฤตแบบนี้นะ
จะทำไงดีล่ะคุณฮิชิกาตะ ต้องรีบออกตามหาให้เจอไม่ใช่เหรอ
ดูจากสถานการณ์แล้วก็อยากจะส่งคนทั้งหมดออกตามหาคุณนิอิมิอยู่หรอกนะ แต่พอมีเรื่องน้ำอมฤตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคงจะต้องเป็นพวกเราเท่านั้น ที่รู้เรื่องนี้
นั่นสินะครับ ยังดีที่เขาไม่ได้พาคนที่โดนทดลองเป็นราเซสึไปด้วยนะครับ
งั้นก็แปลว่าจนกว่าที่เขาจะเริ่มทำการทดลองใหม่ จะยังไม่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างนั้นละสินะ
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นถ้าเพื่อน้ำอมฤตแล้ว คงไม่เลือกวิธีการหรอกมั้งครับ
ถ้าอย่างนั้นการค้นหาคุณนิอิมิให้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ตอนออกลาดตระเวนก็คอยสังเกตให้ดีด้วยล่ะ
ครับครับ
รองหัวหน้าครับ
ยามาสกิเหรอ มีอะไรล่ะ เข้ามาสิ
ขออนุญาตครับ
มีเรื่องอะไร
ข้าได้ยินข่าวลือที่น่าสนใจมานะครับ
หืม
ในช่วงหลายวันมานี้เกิดโรคระบาดประหลาดฆ่าคนไปเป็นจำนวนมากเลยครับ
โรคระบาดประหลาดเหรอ
ใช่ครับ ตามที่พูดกันมาว่าสภาพของศพนั้นแทบจะไม่มีเลือดเหลืออยู่เลยนะครับ
ว่าไงนะ
ซื้อมาให้แล้วนะเหล้าน่ะ
ไอ้สุนัขเอ้ยช้าจริงๆไม่ได้ใจเลย
โอ้โอ้
ขอบใจมากนะ ไว้ที่เหลือข้าจัดการเอง
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวก่อนไอ้สุนัข
ฮะ
เจ้ารู้จักคนที่ชื่อทานากะอิโอริบ้างหรือเปล่า
ทานากะอิโอริเหรอเขาเป็นใครกันล่ะ
ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนั้น จะจัดงานเลี้ยงให้พวกนักรบที่ชิมาบาระนะ
ฮะ
ตอนที่เจ้าของร้านได้พาพวกนั้นไปยังห้องจัดเลี้ยง ชายคนนั้นก็พูดว่าคนเก่งเพียงสะบัดแขนเสื้อก็ขับไล่พวกต่างชาติได้ ดูเหมือนว่าวิธีการพูดและการกระทำของเจ้านั่นจะเหมือนกับนิอิมิเลย
อ๋อ เจ้านั่นชายที่ชื่อทานากะอิโอริเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนกันน่ะ
ไม่รู้สินะ
อ๋อ เอย อย่างนั้นเหรอ หมายถึงว่าคุณนิอิมิเนี่ยปลอมชื่อของตัวเองแล้วก็เข้าไปหาพวกชาตินิยมสินะ
ขอบใจมากที่มาบอกนะอิบุกิคุง
ไม่หรอกเรื่องพวกนี้คุณเซริสวะเป็นคนบอกมาน่ะข้าไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ว่า ทำไมคุณเซริสวะถึงได้พูดข้อมูลแบบนั้นออกมาล่ะ
เอ๊ะ
ทั้งๆที่พวกเราพยายามมาอย่างเต็มที่ครึ่งเดือนแล้วนะ ยามาสกิ
ครับ
รีบออกไปตรวจสอบที่ชิมาบาระเดี๋ยวนี้เลย
เข้าใจแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
หนึ่งแผลแทงทะลุหัวใจแบบนี้คงเสียชีวิตทันที เอาละยังไงก็ตามแบกขึ้นจากน้ำก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ยเอาศพเขาไว้ตรงนี้ก่อน
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ห้ามใครเข้ามาตรงนี้เด็ดขาด
โอ้ยตาย
เจ้านั่นเป็นราเซสึแน่ๆเลย
ครับ คาดว่าคงล้มเหลว ไม่อาจคงสติไว้ได้ก็เลยฆ่าทิ้งนะครับ
จะทำยังไงดีล่ะคุณฮิจิกะตะ
รองหัวหน้าครับ
มีเรื่องอะไร เข้ามาสิ
ขออนุญาตครับ จากการตรวจสอบพบคนที่คล้ายนิอิมิและคาดว่าน่าจะเป็นเขาโดยอ้างตัวเป็นทานากะอิโอริก่อนที่จะเข้าไปในคฤหาสน์หรูที่ชื่อยามาโอะในกิองชินจิครับ
โซจิไซโตะ ได้ยินแล้วใช่ไหม
ครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เพราะไม่อยากจะให้เกิดเรื่องวุ่นวายเอาคนไปเยอะก็เท่านั้น ไปกันแค่พวกเราก็พอแล้ว
เข้าใจแล้วครับ
รีบๆไปจัดการให้เสร็จๆดีกว่า
ยามาสกิอ้อมไปด้านหลังนะ
เข้าใจแล้วครับ
ไปกันได้ละ
ให้ไวให้ไวลูกค้าอยู่ในห้องโมโหแล้วนะเร็วๆเข้า
ค่ะ
เอ้าลูกค้ามายินดีต้อนรับครับ เฮ้ยมีเรื่องอะไรเนี่ย
ผู้ชายที่ชื่อทานากะอิโอริอยู่ที่ไหน
ข้าไม่รู้
ไปก่อนนะ
รองหัวหน้าครับรีบไปกันเถอะ
โอ้โหทำไมต้องผลักเฮ้ยอะไรอ่ะ จะเลื้อยเลย
เจ้าคนไม่มีมารยาท
เสียงวุ่นวายอะไรกันอ่ะ
หาท่านทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อิจิคาตะ
มาอยู่นี่เอง
บอกหน่อยซิว่ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ คุณนิอิมิ
ทำไมถึงมาที่นี่นะถ้า ถ้าทำอะไรกับข้าแล้วก็ อาจารย์เซริสวะจะต้องมายอมแน่นะ
อาจารย์เซริสวะอย่างนั้นเหรอ
การเอายานั่นมาล่อผู้ชาตินิยม ก็เป็นคำสั่งของคุณเซริสวะเหรอครับ
เฮ้ยหน่อยแกพูดว่าไงนะ
ชินเซนกุมิไงล่ะ
ว่าไงนะพวกหมาป่าแห่งมิบุงั้นเหรอ
ให้ตายสิให้ตายสิไม่เห็นจะต้องรีบตายขนาดนั้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเลือด
เฮ้ย โอหังนัก
นี่เป็นเรื่องการเมืองที่พวกโง่ไม่เข้าใจหรอก ถ้าถ้าลงมือกับข้าแล้วก็ไม่จบง่ายๆหรอก
เรื่องที่เจ้าจะพูดมีแค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ย
อะไรอะ
ฮาจิเมะคุงด้านบน ฮะเฮ้ย โอ้ก็
โซจิ
ฮะ
ช้ามากช้าจริงๆไม่ต่างอะไรจากการจู่โจมของเด็กเลย
เป็นราเซสึไปแล้วแต่ยังมีสติอยู่อย่างนั้นเหรอเนี่ย
บอกแล้วไม่ใช่เหรอถ้าลงมือกับข้าแล้วก็มันไม่จบง่ายๆแน่
ไม่ถูกใจแล้วสิ ทั้งที่อยู่หน้าพวกเราสามคนแท้ๆยังใจเย็นแบบนั้นอยู่ได้เหรอ ไม่ขำแล้วนะครับเนี่ย
นี่คือพลังของราชสึยังไงล่ะและยุคสมัยใหม่ จะตกเป็นของผู้ครอบครองวิทยาการนี้ ไม่ว่าจะโชจูซาสึมะ หรือแม้แต่โทสะ ทุกคนล้วนแต่ต้องการมัน
แล้วเจ้าขายให้ใครไปล่ะ
เจ้าพวกนั้นอุตส่าห์จะให้ตำแหน่งดีๆกับข้าแล้วเชียวแต่พวกเจ้าทำมันพังหมดแล้ว
โอ้โอ้ โอ้โอ้
<laughs> ไม่ใช่คู่มือของข้าสักคน <laughs> เลือด <laughs> เลือดเลือดนี่นะ เลือดเอาเลือดมาให้ข้าเลือดเลือดเลือด เลือด
คุณฮิจิคาตะ มีอะไรเหรอครับถึงมาดึกป่านนี้
คุณเซริซาวะอยู่หรือเปล่า
ก็อยู่นะแต่คิดว่าคงเข้านอนแล้วล่ะถ้ามีธุระอะไรเอาเป็นพรุ่งนี้เช้าจะดีกว่านะ
งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นฝากเจ้าบอกเขาด้วยนะว่า คุณนิอิมินะ คว้านท้องตัวเองละ
เอ๊ะ
อ๋อเข้าใจละ พวกเจ้าจัดการเรื่องน้ำอมฤตในคราวนี้ได้ดีมาก แต่ว่าเรื่องในครั้งนี้ก็เป็นส่วนที่เซริสวะต้องรับผิดชอบด้วยนะ หลังจากที่คุยกันครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ข้าได้เกลี้ยกล่อมให้เขา ลงจากตำแหน่งอยู่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนี่เจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยของเกียวโตแล้วล่ะก็ ข้าอยากให้เป็นหน้าที่ของพวกเจ้าแค่สองคนต่างหากเล่า อย่าให้ข้าพูดมากไปกว่านี้ วันนี้กลับไปได้แล้ว
ครับ ครับ
桜の木さらさらと光る風に揺れている。あの散り急ぐ花の激しき日々とき夢のごとく、それはあなたのそう無口な姿、悲しみを閉じ込めて何を見てるの、何が見えるの、果てる空の彼方。あなたをやかな風になりたい。心の涙散らすよ。夜べなき想い苦しみに寄り添いたい。胸中の火のごとくただ歌方の季節でも。
นี่พวกเจ้าคิดว่าจะฆ่าข้าได้อย่างนั้นเหรอช่างเป็นเรื่องตลกที่น่าขำซะจริงๆ
ถ้าเพื่อหนทางข้างหน้าของชินเซนกุมิแล้วล่ะก็ข้ายอมทำสิ่งที่ชั่วร้ายต่อให้ต้องกลายเป็นปีศาจจากนรกก็ตามที